ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพัดโตอีกแล้วนะคะ เจ้าของช่องอยู่ไหนเนี่ยโผล่หน้ามาหน่อย เจ้าของช่อง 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 เจ้าของคลิป โอ้งั้นไม่ต้องถ่ายเลยนอนไปนะ ดูดูมือเจ้าของช่องค่ะดู กระตุ้นติ๊ดเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่าเจ้าของช่องเป็นไงนี่ ดูสภาพเจ้าของ เจ้าของช่อง โอ้ยเจ้าของช่องทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเจ้าของช่องทำอะไรแป๊บนึงนะคะ โอเคตอนนี้มาแล้วนะพัตโตคือตื้อมาก พัตโต เรามาถ่ายคลิปอยู่นะ โต บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ